Fortuner เจ็ดที่นั่ง ผ่อนหมื่นสองสีขาวหน้าแชมป์หาโคตรยากเครื่อง สามพัน นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมบอกก่อนนะสวยๆขาวๆแบบนี้นะครับดูยาง โอ้โห ชุดเต็มภาษีปีหกหก ภาษีต่อมาแล้วปีหกหกนะครับรถปีสองพันสิบเอ็ดเครื่อง สามพัน นะ นะครับหน้าแชมป์หายากนะครับเครื่อง สามพัน ตัว วี เอ็น Turbo และเดิมทั้งคันนะครับข้างภายในเป็นลายไม้เบาะหนังนะ ตะเข็บข้างเดิมๆเลยนะครับและ ลายพี่ดูนะเบาะหนังนี่ไม่ช้ำนะ ไม่มีช้ำนะ ไม่มีช้ำนะ ผมบอกได้เลยนะมันไม่ช้ำนะ เห็นปะ โอ้โหสวยมาก ไปเดี๋ยวไปตอนสองต่อนะแผงประตูด้านข้างก็สวยนะครับดูนี่ cruise control พวงมาลัย multifunction มาเต็มอยู่แล้วนะครับเพราะเครื่อง สามพัน ล็อกเด็กอยู่นี่เด้อนะครับล็อกเด็กอยู่นะครับอุปกรณ์การการปลดระวางรถรถรถอะไรก็มีครบหมดอยู่แล้วนะเห็นไหมครับชัดเจนนะครับตะเข็บข้างเดิม นะตะเข็บข้างเดิมนะครับ นี่ดู ดูท้ายนะครับดูท้ายฝาท้ายสวยๆ ต้น นะครับเครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี นะไฟท้ายเดิมๆเลยอ่านี่ดู นะมีของเก็บอยู่เอาของออกให้พี่หน่อย นะครับดูนี่ นี่ใช้จริงใช้งานจริงรถใช้งานจริงของจริงไม่คุยเยอะนะครับตะเข็บข้างเดิมครับผม ตะเข็บข้างเดิมนะครับทั้งซ้ายและขวาไม่ต้องคุยเยอะนะครับเจ็ดที่นั่งนะครับเบาะเบอะไม่มีช้ำแป๊บหนึ่งแอร์สามตอน เบอร์ศูนย์สองฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะติดต่อจากทางช่างนะคะ
ครับพี่โทรอีกเบอร์หนึ่งได้ไหมอะ โทรอีก
โอเคเป็นเป็นเบอร์อีกเบอร์หนึ่งพอดีว่าจะแจ้งในในส่วนของเรื่องของการชำระเงินแค่นั้น
ครับก็ก็โทรโทรบอกเขาเลยครับเพราะว่าโทรบอกเขาเลยครับพี่เดี๋ยวผมผมผมไม่ว่างผมประชุมอยู่ จ้ะอืมอืมอืม โอ้โหโทรมาขายของอย่างเดียวเอะอะเอะอะขายของ นะครับดูนี่ สวยมากนะ Fortuner นะสวยมากนะ นะครับดูแผงประตูนี่ Kevlar นะครับลายไม้เอ้ยไม่ได้ลายไม้นะนะบันไดบันไดบันไดก็อยู่สภาพสมบูรณ์นะเครื่องดีเซลนะครับ นะครับเครื่องดีเซลนะ เบาะคู่หน้าไฟฟ้านะจ๊ะ นะเบาะคู่หน้าไฟฟ้าแล้วก็ระบบก็ไฟฟ้าหมดแล้วแหละตอนตัวนี้นะครับมีกล้องหลังนะครับมีวิทยุเป็นหน้าจอทัชสกรีนให้แล้วมาดูเลขไมล์กันก่อน ไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลเมตรนะครับ เดิมๆเครื่องดีเซล นะครับเดิมๆเลยเครื่องดีเซล เดิมทุกอย่างน็อตหน้าเดิม ซ้ายเดิมขวาเดิม ไล่ห้องเครื่องช้าช้าชัดชัดไป เนี่ยพี่ดู เลขอยู่ครบและดูเครื่องดีเซล ไม่เคกไม่สั่น ต้องอย่างนี้ Fortuner ที่หนึ่งในใจเสมอ Fortuner ที่หนึ่งในใจเสมอ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบเอ็ด ปี สองพันสิบเอ็ด หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเครื่อง สามพัน เดิมทั้งคันไมล์แสนหกฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาว ออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้อง รับประกันให้มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมนะจ๊ะ ซื้อสดไม่เก็บบัตรนะครับจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาทศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะครับจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาทนะครับนอกสถานที่ สองพัน บาทซื้อสดจอง สองหมื่น วารันตีเครื่องเกียร์ เอาออกเถอะ นะครับ อืมนะ ก็ถือฝั่งนี้มันจะได้ไม่โดนฝั่งนู้นเออนะครับวารันตีเครื่องเกียร์สองปี สองหมื่น โลนะครับซ่อมฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบรายการ นะครับวารันตีเครื่องเกียร์สองปี สองหมื่น โลซ่อมฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบรายการนะครับส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยซื้อสดไม่เก็บแวตนะจ๊ะ ก็ใครอยากได้แบบนี้คันนี้ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทรายได้เกิน สองหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป add ไลน์แล้วทักมาสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มาภาระเยอะ add ไลน์มาทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์ทักมา สุดในรุ่น Fortuner ไป test ได้กันปะขึ้นมา แชมป์ นะครับตะกี้ test ให้ดูแล้วนะอ่ะดูกล้องหลังถอยนะดูกล้องถอยก่อน นะครับกล้องถอยนะชัดเจนนะครับดู audio นะครับเปิดยังไงเนี่ยมี เอฟ เอ็ม นะ touch screen มัน touch screen อยู่แล้วนะเนี่ย touch screen บลูทูธ ยู เอส บี บลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เนี่ยมีครบหมดนะ touch screen นะ เห็นปะ เห็นปะเพลงมาแล้ว เนี่ยเพลงอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวปิดเพลงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ นะครับนอกนั้นก็จะเป็นปกตินะครับก็เป็น เป็นตัว เป็นตัวแต่งชุดแต่งนะครับลายไม้นะเบาะหนังลายไม้นะครับเป็นลายไม้แบบว่าสีน้ำตาลสวยนะครับแล้วดูผังหน้าจงหน้าจอนะครับอ่ะ คันนี้ เดี๋ยวเราจะไป test drive กันนะครับเราจะไป test drive กันก็ เราจะวิ่งไปนะครับคือคันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งคือฝนตกน้ำท่วมพี่ไม่ต้องไปกลัวเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือโอ้โหรถมัน Fortuner อะสะเทินน้ำสะเทินบกอะนะครับสะเทินน้ำสะเทินบกอยู่แล้วอะ ดู ดู นะครับช่วงล่างแน่น หกเจ็ดเก้าคัดมานะ Fortuner มันมีเยอะแยะนะแต่คือสิ่งที่เราเอามาคือต้องคัดมาฮะให้มันสวยดูดิ ดูดิ เหยียบไปเบรกต้องอยู่เครื่อง สามพัน อะ ช่วงล่างแน่นและสภาพสนะขับดีแล้วก็คือที่สำคัญมันได้รถเดิม ใครจะว่าไงผมไม่รู้แต่ผมขายรถเดิมรถบ้านนะครับรถแท้นะครับเกรด A การันตีโดยผมเลย TigerUsedCars นะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือ ดู โอ้โห ขับดีมาก Fortuner เครื่องดีเซลนะแล้วประหยัดน้ำมันด้วย นะสามสิบบาทนะสามสิบบาทลิตรเนี่ย โอ้ประหยัดน้ำมันด้วยนะดีเซลนะครบวงจรเลยขับต่างจังหวัดนี่ผมบอกได้เลยนะว่าโอ้โหนึกว่าเบนซ์เนี่ยนี่กรุงเทพขับเบนซ์ใช่ไหมอยู่ต่างจังหวัดต้องขับ Fortuner เอฟ ซี ต่างจังหวัดผมต้องขับ Fortuner พี่ต้องเข้าใจนะ มันไม่มีคอนกรีตทุกที่บางบางถนนบางที่ยังเป็นลูกรังอยู่เลยถูกไหม เวลาพี่ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปไหนมาไหนใช้ตัวนี้ไป สุดในรุ่น วี เอ็น Turbo วี เอ็น Turbo โชโบหน่อยโชโบพี่หน่อยไป โอ้โห แต่เบรกต้องอยู่ นี่โชโบ นี่โชเทอร์โบไปเป็นไง ขับดี นะครับ ก็ดูรถไม่เป็นก็ซื้อกับพี่เสือได้นะครับดูรถไม่เป็นก็ต้องก็ต้องซื้อกับพี่เสือได้เพราะว่าคือผมเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมแล้วเบาะก็ไม่ช้ำเลยสวยมากเลยนะ นะเบาะไม่ช้ำ ใครได้ไปก็ ดีใจด้วย นะครับเออเออ หน้าแชมป์หายโคตรยากเลยตัวหน้าแชมป์เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันโหหายากมาก อ่ะ อ่ะ ไม่ออกอ่ะ สงสัยรอรอเลนสามเลยมั้งเนี่ย โอ้โหอย่างนี้ นะครับ ไปแล้วไปแล้ว แซวนิดเดียวขยับเลย นะสงสัยจริงรอเลนสามเลยมั้งเนี่ยโอ้โห ค่อยๆโอ้โหเลนสามจริง ผมนี่พูดอย่างกับคนตาเห็น ดูง่ายคนขับรถนะ นะครับศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะถึงแล้วเลี้ยวซ้ายไปถึงแล้วเลี้ยวซ้ายไป ถึงแล้วเลี้ยวซ้ายไป โฟร์วิวไอ้รถรถเรายกสูงอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะฝนตกน้ำท่วมถนนไม่ดีไปได้หมด เจอเขาเรียกอะไรนะ วางวางหินวางดินวางทรายไม่ได้เป็นถนนแท้ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องเสียดายรถเพราะว่ามันสะเก็ดหินไม่ขึ้นมาถึงรถล้างรถทีเดียวก็สะอาดแล้วนี่แหละคือเสน่ห์ของ Fortuner ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับและได้หน้าแชมป์ทุกคันที่ทุกคนตามหาอยู่ ผมบอกได้เลย Fortuner อยู่กับผมไม่นานนะอยู่กับผมไม่เคยนานถ้าใครอยากนี่สตาร์ทรถอยู่นะพี่ดูเสียงเงียบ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  เงียบ ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยซื้อสดไม่เก็บ แวต นะครับมาเอาได้เลย Fortuner ภาษีต่อให้แล้ว ใครดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ TigerUsedCars ด้วยนะทุกช่องทางนะ TikTok YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับวันนี้โทรเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมใครจะจงจะจองนะศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 หกนะครับซื้อสดโทรหาผมได้เลยหรือถ้าเกิดใครจะเอาเอกสารก็ add ไลน์ทักแอดมินไป inbox ในเพจก็ได้สำหรับวันนี้ผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ